สาม สอง หนึ่ง action สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการ World Cup สองพันยี่สิบสอง Mania นะครับบางทีเรียกเผื่อเรียก World Cup Mania สองพันยี่สิบสอง อันนี้ก็แล้วแต่นะก็ที่ก็แกล้งพูดสับชี่กันเดี๋ยวดูที่ว่าแฟนๆจะจำกันได้ไหมนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าให้เรียกให้มันเข้าคอนเซปต์เลยดีกว่า World Cup สองพันยี่สิบสอง Mania ครับก็ วันนี้ครับเราจะมาวิเคราะห์กันที่ matchday สามแต่เป็น อี พี ที่สี่นะเพราะว่า อี พี ที่สามเราเป็นแบบเขาเรียกว่ามันแนะนำสมาชิกนะครับที่มาแบบลุยบอลโลกนะครับทั้งหมีทั้งลุงเต็มไปหมดเลยนะครับก็ลองไปเปิดดูกันได้นะครับก็วันนี้ก็มาวิเคราะห์เกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม นะครับสามสองที่สุดท้ายเราจะแบ่งเป็นสี่ช่วงนะครับมี A กับ B อยู่ช่วงที่หนึ่ง C กับ D ช่วงที่สอง E กับ F ช่วงที่สามแล้วก็ G กับ H ช่วงที่สี่ นะครับวันนี้อาจจะเราวิเคราะห์กันค่อนข้างไวสักนิดหนึ่งยังไม่จบรอบแบ่งกลุ่มเกมที่สองดีก็คือขาดกลุ่ม G กับกลุ่ม S แต่ว่า เวลาของผมมีน้อยครับ เรา ก็เรียกว่าวิเคราะห์ไปก่อนเลยล่วงหน้า นะครับกลุ่ม A กลุ่ม B อาจจะได้มาดูกลุ่ม A กันก่อนเลยดีกว่านะครับ พูดเกริ่นกันมาเป็นนาทีแล้วนะครับอันนี้ก็วิเคราะห์ เริ่มพูดถึงกลุ่ม A กับกลุ่ม B กันก่อนเลยดีกว่า บางคนอาจจะงงว่าใส่เสื้อดำมาทำไมอ่านัดสุดท้ายนัดชิงดำก็ต้องใส่เสื้อดำมาดิครับ ใช่ไหม กลุ่ม A มีฮอลแลนด์เอกวาดอร์เซเนกัลกาตาร์ใช่ไหมครับกาตาร์ตกรอบไปแล้ว เล่นมาสองนัดแพ้รวดเลยมีศูนย์คะแนน ขณะที่ฮอลแลนด์กับเอกวาดอร์ดันจับมือกันเสมอไม่ได้จับมือกันเสมอหรอกเขาเล่นเต็มที่แล้วแหละเขาได้แค่นี้เขาได้แค่เสมอทั้งคู่ ก็เลยทำให้แบบมีสี่คะแนนทั้งคู่เซเนกัลเพิ่งชนะไปมีแค่สามเซเนกัลนะครับมีแค่สามก็คือสี่สี่สามแยกกันสามทีมครับเข้ารอบสองตกรอบหนึ่งตามกาตาร์ไปนะครับจะเป็นใครที่ตก แล้วสุดท้ายสนุกครับเอกวาดอร์เจอเซเนกัลแล้วก็ฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์นี่แหละครับเจอกับกาตาร์ นะครับ ก็เตะกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับของคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ ก็ วิเคราะห์วิจารณ์กัน นะ <coughs> เอกวาดอร์เซเนกัลฮอลแลนด์กาตาร์เอกวาดอร์เซเนกัลสูสีมากๆนะครับ ผมว่าเซเนกัลอาจจะชนะก็ได้นะทำเป็นเล่น หรือว่าเอกวาดอร์จะชนะก็ได้นะ <laughs> ไม่รู้ดิแต่ผมเชื่อว่าเซเนกัลเขาเรียกว่าในเปอร์เซ็นต์ผมอะ ไม่ได้ทำโพลกับใครมาเลยนะครับวิเคราะห์ด้วยตัวเองล้วนๆ เอกวาดอร์จะชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ สิบเปอร์เซ็นต์ เซเนกัลชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ หนึ่ง ห้า เป็นสิบ ร้อยเออร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์พอดี นะครับประมาณนี้นะคร่าวๆมานี่นะไม่ได้ชี้ช่องหรือว่าให้ไปโอ้โห เอาเงินไปวางไม่เกี่ยวนะ ก็คือเพื่อง่ายๆวิเคราะห์ตามภาพรวม สี่สิบ ห้าสิบเป็นสูสีมากๆเอกวาดอร์เซเนกัลเป็นคู่ที่ถือว่าทายยากเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าเล่นกันไปเล่นกันมาไม่น่าจะเสมอเพราะว่าเสมอก็ไปเข้าทางเอกวาดอร์เซเนกัลตกอยู่ดีนะครับดูแล้วน่าจะต้องเปิดเกมลูกแรกแล้วดูนั้นน่าจะสนุกคู่นี้ ส่วนฮอลแลนด์กาตาร์คู่นี้ฮอลแลนด์น่าจะสบายหน่อยเพราะว่ากาตาร์เองก็ไม่เอาอะไรแล้วแต่กาตาร์ก็ก็ไม่กดดันนะเพราะว่าตกรอบแล้วไง เล่นอะไรก็ได้ นะครับจะโดนฮอลแลนด์ ถลุงเละเทะก็ว่างจริงๆแต่ผมว่าฮอลแลนด์น่าจะชนะได้แหละตามฟอร์มแล้วอ่ะ ผมว่าน่าจะไม่เกิน สองศูนย์ ไม่เกินด้วยนะคือประมาณว่ากาตาร์จะแพ้สองลูกใช่ไหมอาจจะแพ้สองประตูอีกนัดหนึ่งแพ้ สองศูนย์ หรือสามประตูต่อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสกอร์สูงขึ้นไปอีก นะครับ อันสีส้มคงไม่น่าพลาดแหละ ยังไงก็จะชนะแน่นอนและดีไม่ดีเป็นแชมป์กลุ่มด้วยคือพูดง่ายๆว่ากลุ่ม A น่ะตัดสินก่อน กลุ่ม B จะรู้แล้วที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งของกลุ่ม A เป็นใครที่สองของกลุ่ม A เป็นใคร ใครตกรอบอะไรอย่างเงี้ยคือกลุ่มฝั่งกลุ่ม B รู้หมดแล้ว นะครับ แล้วใครจะได้อยู่สายบนสายล่างเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีวันเสาร์ ที่จะถึงนี้นะครับ วิเคราะห์หมดจด เขาเรียกว่าแปดทีมนี้เขาเรียกว่าเทป อี พี หน้าละเอียด นะครับ ขออภัยครับโอเคกลุ่ม A คร่าวๆประมาณนี้ถ้าให้ผมเลือกใช่ไหมผมว่าฮอลแลนด์กับเซเนกัลครับ ฮอลแลนด์น่าจะเป็นที่หนึ่งเซเนกัลเป็นที่สองเอกวาดอร์ตกรอบแล้วก็กาตาร์ก็ตกรอบอยู่แล้วนะครับก็ตกไปตั้งนานแล้วแหละครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ก็คือก็คือตกอยู่แล้วต่อให้ชนะฮอลแลนด์ก็ตกอยู่ดี นะครับ ก็ ทีนี้มาดูกลุ่ม B กันบ้างนะครับ แต่คือวันอังคารเหมือนกันครับ แต่ต่อเช้าวันพุธก็คือลงกันในเวลาสองนาฬิกา นะครับก็ กลุ่มนี้สูสีมากๆแต้มเบียดกันไหลต่อไหลไหลชนไหลเลยนะครับอย่างอังกฤษสี่ อิหร่านสาม สหรัฐอเมริกาสองแล้วก็เวลหนึ่งนะครับสี่ สาม สอง หนึ่งเลยเรียงเรียงคะแนนกันเลย นะครับ ก็ อังกฤษนี่ประตูได้เสียบวกอยู่สี่อิหร่านลบสองสหรัฐอเมริกาศูนย์แล้วก็เวลลบสองนะครับ และสุดท้ายเป็นเกมของศึกศักดิ์ศรีทั้งคู่ถือว่ามันแน่ๆไม่มีใครยอมใครถือว่ารับรองว่าหัวกันไฟแลบแน่นอนเพราะว่าอิหร่านกับอเมริกาก็เรื่องการเมืองเรื่อง อะไรอย่างเงี้ยเศรษฐกิจก็แทบจะไม่ถูกกันอยู่แล้วมีปัญหากันมานัดต่อนัดแล้วนะครับอิหร่านกับสหรัฐอเมริกาเนี่ย นะครับแต่รอบนี้ก็เป็นฟุตบอลที่จะต้องมาเจอกันส่วนทางเวลกับอังกฤษอยู่เกาะอังกฤษเหมือนกันครับเป็นหนึ่งใน United Kingdom ด้วยกันทั้งคู่ นะครับ United Kingdom มีใครนะครับให้ความรู้สักนิดนึง มีอังกฤษ เวลส์ สกอตแลนด์แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือส่วนไอร์แลนด์เฉยๆหรือสาธารณรัฐไอร์แลนด์เนี่ยนะครับที่เป็นส้มขาวเขียวเนี่ยที่ธงชาติเขาอะยักษ์เขียวไอร์แลนด์เนี่ยนะครับไม่ใช่ ยู เค นะ ไม่ใช่ ยู เค ไม่ใช่ United Kingdom นะอ่า นั่นแหละถือว่าเป็นแบบเหมือนแบบศึกแห่งเกาะอังกฤษศึกศักดิ์ศรีของเกาะอังกฤษระหว่างเวลกับอังกฤษนะครับแต่อังกฤษได้เปรียบอยู่มาก เวลชนะเฉยๆยังไม่พอเลย ต้องถล่มอังกฤษด้วยถึงจะเข้ารอบซึ่งยากมากๆผมว่าอังกฤษยังไงก็เข้ารอบ เปอร์เซ็นต์สูงมากๆคือไม่ใช่ว่าอังกฤษไม่มีสิทธิ์ตกรอบมีแต่น้อยมากๆผมให้อังกฤษเข้ารอบอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ารอบนะไม่ได้บอกที่หนึ่งที่สองนะ โอกาสที่อังกฤษเข้ารอบอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า คือตกยากมากเพราะเวลต้องชนะอังกฤษด้วยและต้องถล่มอังกฤษด้วยถึงจะเข้ารอบ ถ้าเป็นบอลยูโรจะดู head to head เวลชนะ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง จบเลย เวลมีสิทธิ์ชนะไหมมี มันไม่ยอมอังกฤษอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าถ้าดูตามหน้าเสือแล้วยังไงอังกฤษโอกาสชนะสูงมากและน่าจะคว้าที่หนึ่งของกลุ่มไปส่วนที่สองแย่งกันระหว่างอิหร่านกับอเมริกาครับซึ่ง อเมริกาก็ไม่ได้ว่าจะชนะอิหร่านง่ายๆนะ เพราะว่า อิหร่านเองก็ เคยชนะอเมริกาเหมือนกัน สองประตูต่อหนึ่งบอลโลกทัวร์นาเมนต์หนึ่งอ่ะจำไม่ได้แล้วนานมากๆแล้ว นะครับแต่ถ้าให้ผมเลือกผมว่าเป็นอังกฤษที่หนึ่งอเมริกาที่สอง อิหร่านที่สามเวลที่สี่เจ็ดห้าสามหนึ่งประมาณเนี้ยเออคะแนนประมาณนี้อ่าๆนะครับไม่รู้เดาถูกไหมนะ คือพูดง่ายๆว่าถ้ามันออกมาตามหน้าหน้าเนี้ยคือรอบหน้าฮอลแลนด์จะได้เจอสหรัฐอเมริกา อยู่สายบน แล้วก็อังกฤษกับเซเนกัลเจอกันรอบหน้าแล้วอยู่สายล่าง ประมาณนี้นะไม่รู้ว่าวิเคราะห์ถูกไหมนะไม่ได้ชี้ช่องแต่ เขาเรียกว่ามันเป็นการพูดตามสไตล์การวิเคราะห์ของผมอาจจะอาจจะไม่ถูกก็ได้ หรืออาจจะถูกก็ได้ต้องรอดูกันนะครับ ค่ำคืนวันอังคารนี้เขาเรียกว่ามี อ่าเขาเรียกว่าคู่เด็ดๆเน้นๆ เขาเรียกว่ายอมกันไม่ได้ด้วยนะครับสองคู่เลยรวดเดียวเลยเตะพร้อมกันอีกต่างหาก นะครับสำหรับกลุ่ม B นะครับช่วงนี้พักก่อนคู่หนึ่งครับช่วงหน้ากลับมาพบกับผม เร็วไปไหม กลับมาพบกับผมอ่าช้าลงมานิดนึงต่อช่วงที่สองนะครับผมกลุ่ม C กับกลุ่ม D นะครับ ในตัวครับสองพันยี่สิบสอง mania ครับ